ไม่ครับ มาครับ มอชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri วันนี้นะคะ กิฟจะมาเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขัน Minecraft มาครับ นั่นเองนะคะ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด แปด ช่องดังนี้เลย ไหนใครรู้จักทุกช่องยกมือหน่อยค่ะ ใครที่เป็นคอเกมพันธุ์แท้ Minecraft แบบสุดๆเลยน่าจะรู้จักทุกช่องไปเลยนะคะ โอเค เรามาพูดถึงกติกาการแข่งขันกันก่อนแล้วกันนะ กติกาการแข่งขันในโปรเจกต์นี้ก็คือให้ผู้แข่งขันทุกคนสร้างบ้านธีมขนมหวานขึ้นมาคนละหนึ่งหลังค่ะ การตัดสินบ้านขนมหวานแต่ละหลังจะถูกตัดสินโดยคณะกรรมการ สาม ท่านจากทาง Online Station นะคะ โดยที่ใครได้คะแนนมากที่สุดก็จะชนะไปเลย และแน่นอนมีกิจกรรมมีการแข่งขันก็ต้องมีของรางวัลใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ของรางวัลที่เตรียมเอาไว้สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ และเท่านั้นไม่พอนะคะ น้องๆที่รับชมกิจกรรมนี้นะยังสามารถร่วมสนุกและร่วมลุ้นรับของรางวัลได้ด้วยนะ ลองอ่านรายละเอียดใต้คลิปนี้ดูได้เลยค่ะ อธิบายกฎเสร็จแล้วเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าเนาะอ่าอันนี้นะคะกิฟสร้างในเซิร์ฟของตัวเองนะคะ จะได้ไม่ต้องไปโหลด mod World Edit มาเนาะก่อนอื่นเราต้องใช้คำสั่ง World Edit ตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นวงกลมสีขาวๆนะ คล้ายๆก้อนเมฆเนาะ ตรงนี้นะคะเราจะเป็นบริเวณที่เราจะเอาไว้สร้างเป็นบ้านขนมหวานอยู่บนนี้นั่นเองนะคะธีมที่พี่กิฟจะสร้างก็คือจะเป็นบ้านขนมหวานลอยฟ้านะคะ อ๋อใช่ พี่กิฟลง resource pack ขนมหวานด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตวางบล็อก เช็คดูก่อนนะคะ ว่าบล็อกไหนควรจะสร้างเป็นชิ้นส่วนไหนของบ้านชาดา วางบล็อกเสร็จหมดแล้วค่ะ นี่คือบล็อกที่พี่กิฟจะเอามาตกแต่งนะคะ อารมณ์เหมือนวางชิ้นส่วนเลโก้ไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลือกเอาว่าจะเอาสีไหน เป็นส่วนไหนของสวนของบ้านหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้มันเหมือนช็อกโกแลตมากเลยนะคะเนี่ย เฮ้ยดูแล้วน่ากินอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นปะปุยเอ่อขนมปังเลยค่ะอันเนี้ย อืม รู้สึก แปลกๆเลยค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็น ขนมสอดไส้ช็อกโกแลตตรงกลางอะค่ะ ถ้าเอาตรงนี้ออกอะ <laughs> อันนี้มันเหมือนมัดเมโล่อะที่มีไส้ตรงไส้ตรงกลางเป็นช็อกโกแลตอะค่ะ เออถ้าเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้คล้ายๆแบบพวกปักกิ่ง <laughs> พวกปักกิ่ง พวกเบงเบงอะไรเงี้ยค่ะ เฮ้ย ก็ดูน่ากินอยู่เหมือนกันนะ แต่มันก็ดูแปลกๆอะตรงนั้นคิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันละกัน ตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอทำตรงนี้ก่อน ตอนนี้นะคะ พี่กิ๊ฟทำเป็นฐานรองคัพเค้กนะคะ อ่า ตรง อ่า ตรงนี้ฐานรองคัพเค้ก แล้วเดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะเซตตรงกลางให้เปลี่ยนเป็นตัวแป้งคัพเค้กตั้งขึ้นไป ชืบแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนถ้วย เรียกอะไรฐานล่างของตัวคัพเค้กนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ จะทำเป็นก้อนเค้ก เอ่อ แต่งฐานรองเค้กก่อนละกันนะคะ พี่กลัวคัพเค้กตัวเองมืดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำหน้าหน้าต่างให้กับคัพเค้กของเรานะคะ นี่ โอ้โห มันจะเหมือนคัพเค้กไม่ได้ใส่หน้าหน้าต่างเนี่ย แต่ก็ต้องใส่ค่ะไม่งั้นมันก็จะมืดเกินไปเนาะ เราไปต่อกันที่ครีมข้างบน นี่เลยเราจะใช้บล็อกเห็ดนะคะ บล็อกเห็ดที่ใน resource pack อันนี้นะ มันดูเหมือนมันดูมันดูนุ่มฟูมากเลยอ่ะ มันดูนุ่มๆเหมือนครีมค่ะ แล้วก็สดใสอุ้ยตาย ทุบแล้วมันกลายเป็นสี เอ้า เติมนี้แล้วกันนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ครีมเข้าไปในคัพเค้กของเรานะคะ ให้ทั่วนะ ใส่ครีมทั่วแล้วก็อย่าลืมตกแต่งหน้าคัพเค้กนะคะ นี่ แล้วก็จะใส่เป็นครีมสีม่วงอ่อนนะคะ ตกแต่งเป็นเป็นลายจุด อารมณ์เหมือนแบบมันมีบลูเบอร์รี่ เป็นแยมบลูเบอร์รี่เนี่ยตกแต่ง โอ้โห แค่เห็นก็อยากกินคัพเค้กแล้วอะ บอกเลยว่าโจทย์นี้สำหรับกิฟนี่ถือเป็นเรื่องง่าย สบายสบายชิวๆสิวๆค่ะ แต่เต้นเพิ่มช็อกโกแลตปักกับเอ่อช็อกโกแลตแท่งเสียบเข้าไปในคัพเค้กนะคะ อืม มันดูธรรมดาไปไหมอ่ะ น่าจะได้อยู่แหละเนาะเอาละค่ะ ขอเปลี่ยนสีพื้นตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นสีเขียว <laughs> สีชมพูนะคะ คือจริงๆมันคือต้องเป็นบล็อกดินนะคะ แต่ใน resource pack นี้มันคือเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ เพราะเผื่ออนาคตจะปักดอกไม้เนาะอ่ะแล้วก็ตรงนี้พี่กิ๊ฟว่าจะทำเป็นเรือนกระจกพุดดิ้งค่ะ เราใช้บล็อกน้ำผึ้งนะคะ มาวาง โอ้โห มันดูเชอะแฉะเนอะแหนะ <laughs> คือใน อันเนี้ยค่ะ เอ่อ resource pack Sugar ของพี่กิฟนะคะ ที่พี่กิฟใช้อ่ะ มันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสี่ นะคะ ตัวที่พี่กิฟเล่นมันเป็นตัวเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบห้า มันก็เลยไม่ได้เปลี่ยน resource ของตัวบล็อกน้ำผึ้งนี้นะคะ แต่ว่าพี่กิฟว่ามันไม่เปลี่ยนก็ดีนะ <laughs> ว่ามันดูเนี่ย มันเอามาทำเป็นเรือนกระจกพุดดิ้งน่าจะเหมาะค่ะ โอเค พอเราต่อเสร็จนะคะ เราต้องทาคาราเมลเข้าไปค่ะ โดยการใส่พรมสีน้ำตาลนะคะ แทนคาราเมล โอ้โห บอกเลยพุดดิ้งเป็นของหวานที่พี่กิฟชอบมากอย่างหนึ่งเลยนะ เพราะมันนุ่มๆ นิ่มๆ ดุนๆ เอโจทย์เขาบอกให้สร้างบ้านหนึ่งหลัง พี่กิฟสร้างเรือนกระจกด้วย ไม่ไม่น่าผิดมั้งเนาะ ทั้งหมดนี้คือบ้านนะคะ มันเป็นบริเวณบ้าน มันเป็นพื้นที่ของบ้านไง น่าจะได้อยู่แหละ Minecraft มันไม่ได้มีข้อจำกัดนะคะ เพราะว่าพี่ถามแล้วเขาเวอร์ดียังใช้ได้ไอ้นู่นนี่ก็ใช้ได้ resource pack shader หรือ mod ต่างๆ ก็ใช้ได้นะคะ เราก็ใช้เป็นบริเวณกว้างแล้วความคิดสร้างสรรค์ของเราในการดึงคะแนนแล้วกันนะ พุดดิ้งเสร็จแล้วดูเป็นพุดดิ้งไหมคะ อ่ะ ได้อยู่แล้วเนาะ ข้างในนี้ค่ะพี่กิฟก็จะปลูกผักเอาไว้นะคะ เอาเหมือนเป็นเรือนกระจกพุดดิ้งนั่นเองนะคะ คิดส่วนต่อไปของบ้านไม่ออกเรามาทำของตกแต่งกันก่อนนะคะทำเป็น ชิ้นส่วนมากระลองวางอยู่ที่พื้นนะคะ เดี๋ยวน้องรอดูตอนเสร็จนะว่ามันเหมือนขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะของตกแต่งบ้านมากระลองสีมิ้นท์ค่ะ เอ๊ะแต่มีชิ้นเดียวก็กระไรอยู่นะมันสร้างง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวกิฟสร้างอีกสักสองสามชิ้นละกัน อือหือมากระลองลอยฟ้า ส่วนต่อไปที่พี่กิ๊ฟจะทำนะคะก็คือสายรุ้งนั่นเองค่ะคือตอนนี้คิดส่วนของบ้านไม่ออกเลยต้องทำส่วนตกแต่งนะคะรุ้งนั้นมีเจ็ดสีนะคะวิธีจะวางรุ้งก็ม่วงน้ำเงินฟ้าเขียวเหลืองส้มแดงนั่นเองนะคะนี่พี่กิ๊ฟจำจนขึ้นใจเนี่ยอ่าเจ็ดสีนี้นะคะโอเคเราจะทำเป็นสายรุ้งพาดเป็นเหมือนตัวโค้งเป็นรูปตัวยูกับหัวนะคะก็ต้องวัดจากสีแดงขึ้นมาก่อนเพื่อไม่ให้มันเบี้ยวเนาะได้แล้วค่ะสายรุ้งแสนสวยของพี่กิ๊ฟนะอ่าต่อไปนะคะเราจะไปทำแก้วกาแฟร้อนๆหรือช็อกโกแลตร้อนๆดีกว่าเราคิดว่าเป็นช็อกโกแลตร้อนๆนะคะก่อนอื่นก็เป็นทำเป็นเหมือนแก้วสีชมพูนะคะเอาไว้ใส่ช็อกโกแลตนะเดี๋ยวเราขอวัดขอบก่อนเสร็จแล้วค่ะแก้วเปล่าของเราเป็นไงพอดูดูถ้าเตี้ยประมาณนี้ได้ไหมอะกลัวเตี้ยไปแต่ก็กลัวสูงไปเหมือนกันค่ะก่อนที่จะปูปิดด้านบนนะคะพี่ขอวางไฟก่อนนี่วางไฟเยอะๆอาจจะสงสัยหลายคนอาจจะสงสัยนะวางไฟทำไมวะเดี๋ยวเราขอปิดอุดก่อนนะคะนี่พออุดแล้วจะรู้เลยค่ะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอุดเสร็จปุ๊บอ๋อนี่มันโอ้โห <laughs> มีไฟไหม้อยู่ในแก้วถ้วยของเราควันมันมันฉุยเกินไปอะมันเหมือนไฟไหม้แก้วเราค่ะคือพี่กิ๊ฟกะจะทำเป็นช็อกโกแลตร้อนนะคะที่มีควันฉุยขึ้นมานะคะเดี๋ยวควันมันต้องลดขนาดหน่อยไม่นั้นมันจะเหมือนไฟไหม้แก้วกาแฟเรานะคะแล้วก็เติมเอ่อไอ้ขาวๆพี่กิ๊ฟไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะนมเหรอนมนมนมฟอง <laughs> มันน่ากินนะเติมแล้วมันน่ากินแป๊บเป็นไงล่ะคะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป <laughs> น้องจะคิดว่าเฮ้ยพี่ทำไมทำอะไรเยอะแยะว่าเฮ้ยทำชิ้นเดียวไม่ใช่เอาเว้ยคือมีบ้านก็ต้องมีบริเวณบ้านใช่ไหมคะคนเราจะอยู่ด้วยบ้านหลังเดียวมันไม่ได้หรอกใช่ไหมมันต้องมีโซนห้องครัวห้องน้ำห้องท่าห้องขายของหรือของตกแต่งรอบบ้านอะไรเงี้ยอ่าน้องจะเดาออกไหมนะว่าพี่กิ๊ฟกำลังจะสร้างอะไรนะคะพอมันเป็นธีมมันเป็นขนมหวานใช่ไหมพี่ก็ปิ๊งไอเดียหลายอย่างเลยค่ะคือถ้าเป็นธีมหุ่นยงหุ่นยนต์อะไรเออมันมันพี่ทำไม่ได้จริงแต่ถ้าเป็นธีมขนมหวานเนี่ยโอ้โหมันเข้าเขาเข้าทางเรามากเลยเราก็ต้องสู้ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราต้องสู้ให้เต็มที่ค่ะอย่าให้พวกผู้ชายมามองว่าโอ้โหทำไมผู้หญิงธีมขนมหวานจะเหมาะกับผู้หญิงทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะอะไรอย่างงี้โอ้แต่จริงๆผู้หญิงที่ไม่เหมาะกับของหวานก็มีเยอะนะคะผู้ชายที่ชอบของหวานก็มีเยอะนะแต่พี่แบบว่าแหมศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงมันค้ำคอแล้วน่ะขอบเนื้อขนมปังนะคะที่ผ่านการอบนะคะมันต้องสีน้ำตาลหน่อยๆนะแล้วถ้าแบบนี้ล่ะดูออกหรือยังโอเคเราตกแต่งเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะเราจะมีเหมือนมีครีมแล้วก็บีบตรงนี้แล้วก็มีผลไม้พวกเชอร์รี่วางตกแต่งนะเชอร์รี่แล้วกันอันเนี้ยสีประมาณนี้มันต้องเชอร์รี่แล้วล่ะเพิ่มครีมสักหน่อยละกันนะคะบีบหน้าครีมเล็กน้อย แค่เห็นก็รู้สึกว่าหวานแล้ว โอ้ my god น่ากินมาก อันนี้น้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวางตรงนี้แล้วพี่มันดูเกะกะทางเดินหรือบางข้างหลังนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊ฟใช้คำสั่งในการขยับเขาได้นะคะ เดี๋ยวขยับเอาไปเอาเราทำของหวานต่อดีกว่านะคะ เรายังไม่ได้สร้างพวกประเภท candy เลยเนาะ ยังไม่ได้ทำอมยิ้มอะไรเงี้ย <laughs> นะ เดี๋ยวพี่กิ๊ฟทำเป็นอมยิ้มแบบจุ๊บปะจุ๊บแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็ตั้งเสาไปแบบนี้ โอ้โห ฝนตกไม่สวยเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ ขอปิดฝนแป๊บนึง จุ๊บปะจุ๊บนี่เอาจริงๆแล้วนะคะ เหมือนจะยากแต่จริงๆคือทำง่ายมากเลยนะคะทำเป็นรูปบวก ด้านล่าง ด้านบน ด้านซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นรูปบวกให้ครบทุกด้านนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย เป็นไงคะ เหมือนจุ๊บปะจุ๊บไหม มีจุ๊บปะจุ๊บแล้วก็ต้องมีคุกกี้นะคะ ของหวานออกมาให้หมดนะคะโอ้โหนี่มันรวมมิตรของหวานจากฟากฟ้าเลยเนี่ย ชวิง โอ้โห เฮ้ยเหมือนมาก <laughs> เฮ้ยเป็นคุกกี้ที่เหมือนมากสีก็น่ากินด้วยค่ะ ต่อไปเรามาแก้ตัวปักกิ่งเราดีกว่านะคะ เราจะแก้ให้มันเป็นบ้านขนมผิงดีไหม ตอนทำตอนแรกคือหัวยังตันๆอยู่ค่ะ พอเริ่มสร้างเรื่อยๆ ไอเดียมันก็จะผุดมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเอาช็อกโกแลตออกให้หมดเลย แล้วก็ปูเป็นแป้งเค้กนะคะ โอ้ ได้ฐานรองแล้วค่ะ แล้วก็วางเป็นหลังคาเลยแล้วกันนะคะ นี่ resource pack อันนี้นะคะ บันไดควอตหรือพวกควอตนะคะ เขาจะมีเป็นเหมือนเป็น rainbow ติดเนี่ยนะคะ ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งทำเป็นขอบของหลังคาบ้านละกัน แล้วก็ตัวหลังคานะพี่กิ๊ฟจะวางเป็นช็อกโกแลตบันไดนะคะ อือหือได้อยู่แหละ เป็นไงคะ เป็นบ้านที่ดูเป็นขนมปังไหม เอาจริงๆนะ ถ้าหากว่าไม่ได้ใส่เอ่อ resource pack คงจะดูไม่ได้เป็นของหวานเลยนะคะ อ่า ขอตกแต่งอีกเล็กน้อย เรามาปูพื้นบ้านส่วนต่างๆให้เชื่อมถึงกันดีกว่านะคะ นี่ เอาละปูให้เชื่อมถึงกัน แล้วเราก็จะเอานี่นะคะ <laughs> gravel ที่ทำจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ มาปูเลย โอ้โห อืม ถ้านึกภาพเป็นคนจริงๆนะคะ เดินออกมาแล้วเหยียบพื้นที่ทำจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม พี่ว่าน่าจะเสียดายน่าดูเลยค่ะ โอ้โห ดู อืม แปลกๆไหม แต่ว่ามันก็มันเป็น gravel มันก็เหมาะแล้วนะคะ อืม ตรงนี้ดูโล่งไปหน่อยปักเสาป๊อกกี้น่าช่วยได้นะคะ แท่งเสาเนี้ย <laughs> ทำมาจากรั้วนะคะ ที่มัน resource pack เหมือนช็อกโกแลตอ่ะ เออ น่าจะได้อยู่ อุ้ยเดี๋ยวขอสูงกว่านี้อีกนิดนึง นี่ค่ะ ไหนๆเขาก็เหมือนช็อกโกแลตอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็จัดอย่างนี้เลย เฮ้ย มันได้อยู่นะเนี่ย เอาสักสามเสาแล้วกันนะคะแทนเป็นไงคะ เฮ้ย เหมือนป๊อกกี้สามอันปักอยู่จริงๆนะเนี่ย ใช้ได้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  อันนี้เดี๋ยวทำเป็นเหมือนลูกกวาดเม็ดนะคะ ลูกอมลูกทอฟฟี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะวางเป็นขอบของลูกอมอะ แต่พอดูจริงๆมันคือมันเหมือนอารมณ์เป็นเก้าอี้กับโต๊ะนั่งอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนพื้นเราจะไม่ปล่อยให้โล่งนะคะ เม็ด rainbow เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบห้า นะคะ เขามีปุ่มจากไม้สีต่างๆใช่ไหมแล้วก็ใส่ resource pack ปุ๊บก็กลายเป็นเหมือนเม็ด rainbow นะคะ โคตร work ขอบด้านหน้าถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะโล่งเกินไปเนาะ เราก็มาทำเป็นเหมือนอะไรนะ candy roll อะไรเงี้ยค่ะ นี่ วาง วางสักสามอันโปะด้านหน้านะคะ แล้วก็ไล่ระดับเล็กน้อย โอ้โห สีสัน สดใสสวยงามเหลือเกิน เก็บงานขั้นสุดท้ายนะคะ ด้วยการเอาดอกไม้สีแดงกับสีเหลืองที่หน้าตามันเหมือนกับลูกอมจิ๋วนะคะ มาแปะแปะแปะให้ทั่ว เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของพี่กิ๊ฟนะคะ เป็นไงหน้าตาน่ารักน่ากินเลยใช่ไหมก็ขอตั้งชื่อผลงานว่าขนมหวานลอยฟ้าก็แล้วกันนะคะ โดยลักษณะการออกแบบนะคะ ก็มาจากการนำขนมหวานหลายๆชนิดนะคะ มารวมเข้าด้วยกันในจานจานเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าในจานจานนี้ยังสามารถกินได้ด้วยนะ เพราะว่ามีแยมสตรอเบอรี่นะคะ ไหลย้อยออกมาจาก อ่า เรียกอะไรนะ ไส้ในของจานนั่นเองนะคะ จะสื่อถึงว่าของหวานทั้งหมดบนเกาะลอยฟ้าเนี่ยสามารถรับประทานได้นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าในชีวิตจริงมาเดินเดินก็คงแบบอารมณ์เลียกำแพงก็ยังเป็นรสหวานเลยอะไรเงี้ยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะ ไม่มีอะไรบ้างนะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น candy roll นะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น candy จุ๊บปะจุ๊บอะไรอย่างนี้ ตรงนี้นะคะเป็นแพนเค้กนะคะ พอดีพื้นที่ว่างมันไม่ค่อยเหลือแล้วนะคะ ก็เลยแพนเค้กก็เลยเล็กหน่อยนะคะ แต่การที่มีเนยวางอยู่ข้างบนก็ทำให้ดูมีความเป็นแพนเค้กใช่ไหม หรือมันน้องดูว่ามันเป็นคัพเค้กว่ะ พี่ว่ามันก็ดูเป็นแพนเค้กได้นะเนี่ย อ่ะ ก็พื้นที่มันเหลือแค่นี้นะคะ ก็เลยเอาแค่นี้แหละ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ แก้วโกโก้ร้อนนะคะ ก็ตอนแรกเห็นเป็นชมพูมันเรียบเกินไป ก็เลยทำเป็นเหมือนแก้วลายจุดนะคะ ก็ตรงนี้เป็นพุดดิ้งเนาะ อ่ะ ขยับมาจากตรงทางซ้ายนะคะ ก็ขยับมาตรงนี้หน่อย ตรงนี้มันไม่ค่อยบางดีค่ะ เนื่องจากมันใสด้วย แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ถนนลูกกวาดก็เพิ่มให้มันเหมือนมีขอบช็อกโกแลตเล็กน้อยนะคะ มันจะได้ไม่ดูโดดเกินไปนะคะ ตรงนี้นะพี่กิ๊ฟทำเหมือนเป็นร้านขายขนมหวานนะคะ จะมีโซนบ้าน โซนร้าน แล้วก็มีโซนครัว โซนห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูช่วงตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นร้านขายของที่เวลาเพื่อนมาเยี่ยมหรือแขกมาเยี่ยมเขาก็จะสามารถมาซื้อของฝากตรงนี้ได้ นี่แล้วก็จะมานั่งกินตรงนี้ สั่งของหวานตรงนู้นนั่งกินตรงนี้นะ บ้านเราก็จะเป็นเข้ามาถึง <laughs> เป็นเตียงนอนแบบ king size นะคะ สามารถนอนกิ้งกิ้งเกือกได้แล้วก็นอนได้สามคน ตรงนี้ก็จะมีของหวานเล็กน้อยนะ วางอีก มีชั้นวางของนะคะ มีกระต่ายที่ทำจากช็อกโกแลตนะคะ อยู่ข้างบนชั้นนะมีตู้หนังสือ มีโต๊ะนู่นนี่นั่น โซนต่อไปนะคะ จะเป็นโซนครัวค่ะ นี่ เอ่อ ตอนนั้นเราดูครบแล้วใช่ไหม คือครัวกับบ้านเนี่ยจะให้แยกกันหน่อยนะคะ <laughs> ด้วยขนาดที่จำกัดอะใช่ไหม เราก็ต้องแยกโซนกันไปเหมือนเป็นหลังละอย่างหลังละอย่างอะไรเงี้ย อ่ะ เข้าไปในครัวนะคะ ก็จะเห็นว่ามีควันฉุยๆอยู่นะคะ เอ่อ กำลังทำอบขนมอยู่ <laughs> อบวาฟเฟิลด้วยละค่ะ ก็มีเค้กกับวาฟเฟิลเนาะ แล้วก็มีที่ล้างมือนะคะ ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็นี่จะเป็นมากะลองสีออกมิ้นมิ้นหน่อยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกระจกมันล้างมือในน้ำบูฮาวายได้นะคะ ในในนี้จะเป็นน้ำบูฮาวาย เอาไว้ล้างมืออะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำบูฮาวายเหมือนกัน นี่ <laughs> เอาไว้อาบน้ำนะคะ โอ้โห <laughs> ตรงนี้ก็เป็นที่เหมือนเอาไว้ระบายน้ำนั่นเองนะคะ ก็น่าจะหมดแล้วอะนะ โซนอื่นๆนะ อันนี้พี่กิ๊ฟแต่งเอาไว้เฉยๆนะคะ คือตอนแรกกะว่าจะให้เข้าไปได้แหละ แต่ก็ไม่เอาดีกว่า บ้านเราก็ต้องมีครัว มีบ้าน มีร้าน มีห้องน้ำใช่ไหมก็ถือว่าครบสูตรแหละ ดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างกับผลงานการสร้างสรรค์บ้านขนมหวานของพี่กิ๊ฟนะคะ ก็รู้สึกว่ามันชอบ ไม่ชอบ มันสวย มันไม่สวย หรือมันดูรกลายตา หรือว่าอุ๊ยมันน่ากินดูแล้วหิว หรือรู้สึกว่าโอ้โหถ้าหนูทำได้เก่งกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย สามารถเม้นบอกพี่กิ๊ฟใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญมากๆเลยนะ อย่าลืมไปติดตามดูช่องอื่นๆด้วยนะคะ ว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆของพี่กิ๊ฟเนี่ยเขามีไอเดียการออกแบบและก็สร้างออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดนะคะว่าใครที่น้องๆรู้สึกว่าสร้างสวยที่สุดนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับผู้พี่ได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะ และสุดท้ายก่อนจะจากกันไปค่ะ ขอขอบคุณวางเด็กนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ของรางวัลกับทางผู้ร่วมสนุกด้วยค่ะ คลิปนี้พี่กิฟก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ